สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เพจฟุตบอลสยามของเรานะครับแล้วก็สยามกีฬาของเราเนี่ยพาคุณผู้ชมมาถนนปัญญารามอินทรานะครับซึ่งก็เข้ามาไม่ลึกนะครับอยู่ตรงข้ามแม็กเวลูจะมีซอยเล็กๆแล้วก็เข้ามาในซอยก็จะมีป้ายร้านนี่ครับข้างหลังอย่างที่เราเห็นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกนะครับชามละ15 บาทครับเป็นร้านของน้องอ๊อฟนะครับพิทักษ์พงษ์กุลสุวรรณไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับตอนนี้ก็นั่งอยู่กับน้องอ๊อฟนะครับพิทักษ์พงษ์กุลสุวรรณครับสวัสดีครับก็ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับที่มาที่ไปของร้านเนี่ย มาถึงร้านนี้ได้ยังไงเป็นยังไง
ก็ผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วใช่ไหมครับผมเลยไปหาตามกิน
ครับ
ของร้านนั้นร้านนี้พอดีไปเจอก๋วยเตี๋ยวนรกแตกถูกใจ
ที่ไหนไปเจอที่ไหน
เจอที่สาขาเทพารักษ์
เทพารักษ์
เทพารักษ์ตัดใหม่ไอ้สะพานใหม่
สะพานใหม่ครับสะพานใหม่ครับไปเจอแล้วก็เป็นไงไปคุยเจรจายังไงตอนแรก
ครับผม ใช่คุยกินเป็นกินรสชาติเขามีเบอร์โทรติดต่อแฟรนไชส์ผมก็คุยกับเขา
อ๋อนี่เป็นแฟรนไชส์
เป็นแฟรนไชส์มี 11สาขาตอนนี้
เป็นแฟรนไชส์เป็นไงล่ะ โอ้โหเยอะมาก
ครับ
ชีวิตราคาหมายถึงของเรา
รวมของเราด้วย
<laughs> ราคาเป็นยังไงไปคุยกับเขาตั้งตอนเป็นไงบ้าง
ก็โทรคุยกับพี่เขาอะครับเขาก็คุยราคามันก็อยู่80,000
หมายถึงว่าเป็นชายครับเป็นชาย 80,000
ใช่แต่เดือนที่แล้วผมซื้อมัน10แฟรนไชส์เขาให้ลดเหลือ60,000
แล้ว60,000มีอะไรบ้างของแฟรนไชส์ที่ให้มาเนี่ย
ก็มีสูตรอย่างเดียวครับ
สูตรอย่างเดียวอุปกรณ์ต่าง
อุปกรณ์ป้ายก็มีสูตรกับป้าย
ๆอ๋อสูตรกับป้ายก็อุปกรณ์
ครับ อุปกรณ์เราก็ซื้อเอง
ซื้อเองซื้อเองแล้วร้านตรงนี้มาหาเจอตรงนี้ได้ไงมาตรงนี้อยู่ตรงนี้ได้
ผมหาร้านอยู่ประมาณ2 เดือนหาทำเลขับรถไปเจอก๋วยเตี๋ยวเรือผมก็ชิมชิมชิมไป
2 เดือน ครับ อ่า
พอดีมาเจอตรงนี้มันมีที่จอดรถข้างหลัง
อ่า
สะดวกสบายครับ
ครับผมแล้วร้านนี้ทำเองไหม
ทำเอง
ทำเองออกแบบเองเลย
ใช่ครับ
เบ็ดเสร็จค่าตกแต่งค่าทำเท่าไหร่ครับ
อยู่นี่ประมาณเกือบ300,000ได้
เกือบ300,000เลยโอ้โหแล้วเช่าที่ไหมเช่าเท่าไหร่เช่าพื้นที่
ใช่ครับ เช่าไอ้10 คูณ 10คือ9,500
9,500ตกเดือนหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยถ้าเอาค่าใช้จ่ายก่อนตกเดือนเท่าไหร่ ประมาณอ่ะ
ตกเดือนหนึ่งก็ตีไปประมาณ วันหนึ่งต่อวันถ้าค่าซื้อของ
ครับรวมไป
ประมาณ3-4 พัน
3-4 พัน มาเปิดนานยังเปิดนาน
2 เดือนครับ
2 เดือนเป็นไงบ้าง2 เดือนนี่กำไรเริ่มมีกำไรยังหรือว่ายัง
อ๋อก็เริ่มมีกำไรแล้ว
เริ่มมีอะไรอยู่ได้
อยู่ได้อยู่ได้
ครับส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาเนี่ยเป็นยังไงมาช่วงไหนอะไรยังไง
ส่วนใหญ่วันอังคารถึงวันศุกร์จะมาช่วง สายๆ11 โมงไปหาบ่าย 2บ่าย 3ครับ
ครับ11 โมงบ่าย 2บ่าย 3แล้วเมนูเด็ดๆที่ร้านต้องถามตรงนี้มาถึงร้านแล้วต้องโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะ
ใช่ ก็
มีเมนูอะไรบ้างครับ
มีก๋วยเตี๋ยว
ครับก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับ แล้วก็มีชามเล็กชามใหญ่ใช่ครับ
เรือ ครับ
แล้วก็ของเรามี กากเจียว
กากเจียวกากหมู
ทำ กากหมูเจียวทำเองแล้วก็
ครับทำเอง
เกี๊ยวทอดแล้วขนมถ้วยทำเอง
ครับ ขนมถ้วยนี่เดี๋ยว
ใช่ครับ
ยกให้โชว์หน่อยโชว์หน่อยขนมถ้วยนี่ทำเองเลยฝีมือใครเนี่ย
ด้วย ที่มือยายครับ
ฝีมือยายด้วยสูตรโบราณ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ระดับยายทำนี่ไม่ต้องห่วง
แล้วก็มีทีเด็ดคือ
มีอะไรมีเด็ดอะไร
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วน้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่ครับลวกจิ้ม
ครับผมอ๋อลวกจิ้ม
กับ จิ้มมะนาวครับผม
มะนาวแล้วแจ่วทำเอง
แจ่วไม่ได้ทำเอง
เป็นสูตรของเขาเอาเป็นสูตรของเขาแล้วราคาเป็นไงครับราคาที่เห็นที่ร้านเมื่อกี้ตอนเราเปิดหน้าร้าน
เป็นสูตรของเขา ราคาชามเล็กก็ชามละ15 บาท
ครับ
ชามใหญ่ก็30ครับ
30คิดว่ามานี่อร่อยรสชาติต้องชิมก่อนไหมปกติส่วนใหญ่เวลารสชาติชิมก่อนปรุงอะไรเนี่ย
ใช่ชิมก่อนปรุงครับ
แต่ก็รสชาติโอเคอยู่แล้ว
แล้วก็อร่อยไม่ต้องปรุง
อร่อยไม่ต้องปรุงแต่นี่คืออร่อยไม่ต้องปรุง
ใช่ครับ
แล้วชามมี
ของผมมันมีทีเด็ดคือ
คืออะไร
ขุมหนึ่งขุมสองขุมสามขุมสี่ขุมห้าขุมหกขุมเจ็ด
คืออะไร
คือความเผ็ด
ความเผ็ดเป็นเลเวล
ใช่เป็นเลเวล
เป็นเลเวลโอ้ครับแล้ว
ครับ ขุมสามคือนรกแตก
ขุมสามเป็นนรกแตกแล้วมีกี่ขุมนะเมื่อกี้
ใช่ ตอนนี้มีคนกินถึงขุมห้า
ขุมห้าโอ้โหแล้วสามนี่นรกแตกแล้วห้ามันจะขนาดไหน
ที่ร้านใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย เคยชิมสูตรตัวเองไหมว่า
ผมเคยกินขุมสาม
เป็นไง
ก็เผ็ดดีครับ
เผ็ดดีนะใครชอบเอาไว้ง่ายว่าใครมาเนี่ยกินเผ็ดไม่ได้มากก็เล็กๆไป
ใช่ครับของเด็กสั่งได้ไม่มีพริก
ของเด็กสั่งอ๋อเด็กก็สั่งได้ไหมไม่มีบริการส่งไหมตรงนี้มีเคยเขามีเคยี
ใช่ ม ครับ
ส่งยังไงต้องติดต่อยังไง
ส่ง ไลน์แมนก็มี
LINE MAN
ใช่
ก็โทรสั่ง LINE MAN เขาก็มา
ใช่ ใช่
วันหนึ่งมีเยอะไหมพวกสั่งพวกเนี้ย
มันไม่เยอะครับส่วนมากเขามากินที่ร้านแล้วก็ห่อกลับ
ส่วนมาก อ๋อส่วนมากกินที่ร้านแล้วก็ออกห่อกลับแสดงว่าถูกใจ
ใช่ ใช่ครับ
ห่อกลับจากเรื่องคุยเรื่องร้านเรื่องแล้วเนี่ยไปคุยเรื่องในสนามกันบ้างตอนนี้ยังเป็นนักเตะสังกัดของ SCG เมืองทองอยู่ไหม
ตอนนี้ยืมตัวมา BC เทโร
เทโรเนาะ
โปลิศเทโร
ครับผมสัญญาอีกยาวไหมครับ
สัญญาก็หมดสิ้นปีนี้ครับ
โอ้โหสิ้นปีนี้นะครับแล้วมาอยู่เทโรเป็นไงบ้างมาอยู่เทโรเป็นไง
ใช่ครับ อยู่เทโรก็ไปเล่นทีสี่เพราะช่วงเจ็บอยู่ครับ
เจ็บอยู่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วมีตอนนี้หายเจ็บยัง
ตอนนี้ยัง train ร่างกายอยู่กับ ราฟาเอล
โอ้โหช่วงนี้เทโรมีโอกาสขึ้นด้วย
ใช่
มาอยู่ตั้งแต่ต้นปีหรือว่ายัง
อยู่ต้นปีเลยครับ
ต้นปีเลยมีโอกาสได้ลงไปโชว์ชุดของชุดใหญ่บ้างยังทีสอง
ปีนี้ยังเลยครับ
อ๋อเพราะเจ็บด้วยมาเจ็บด้วยมาเสียดายจริงๆเจ็บตรงไหนครับเจ็บ
ใช่ใช่ เจ็บที่เข่า
เข่าแล้วอาการเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้อาการดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
ใช่
แล้วตอนนี้วางอนาคตเรื่องบอลนั้นเป็นไงบ้างเพราะว่าเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกสัญญาอะไรจะหมดแล้วอะไรเงี้ยเป็นไง
ใช่ครับทั้งหมดแล้วก็ยังหาทีมอยู่
วาง เนี่ย
สิ้นปีนี้
สิ้นปีคือหมายถึงว่าสิ้นปีเนี้ยถ้า เมืองทองเรียกกลับหรือว่าไม่เรียกกลับ
ก็ต้องกลับก่อน
กลับก่อนแล้วค่อยว่าอีกทีนึงใช่ไหมครับแล้วก็เส้นทางคือยังไหวร่างกายตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอน
ได้ ครับผม ตอนนี้อายุ30
30อุ้ยยังไหวยังเยอะแยะเลยวันก่อนอะไรนะอดุลใช่ไหม
ครับ
38ถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหมยังเล่นเลยแล้วนั้นกองหลังด้วย
ใช่ ใช่ใช่เล่นดี
เรา ไม่น่ามีปัญหา
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้พูดคุยแล้วเดี๋ยวพาไปทำก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ได้ครับ
มาทำก๋วยเตี๋ยวให้ชิมหน่อย
ครับผม
เอาสูตรที่แบบสุดยอดสุดเด็ดเลยนะ
อันนี้คือขุมหนึ่งคือเราตักไว้เลยคือขุมหนึ่งปกติ จะเอาขุมหนึ่งกับขุมสอง ขุมสองเนี่ยเพิ่มพริก ครึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ
เป็นหมู
เป็นหมูนะครับ
ใช่
มีเนื้อไหมครับ
มีเนื้อแยกหม้อหมูเนื้อ
ใครอิสลามอะไรมากินสบายใจนะกินได้ทั้งไทยพุทธไทยอิสระ
ได้ครับ
แยกหม้ออยู่แล้วนะครับ
ใช่
เส้นมีทุกเส้นนะ
มีลูกเส้นครับ
ครับ
มีเส้นเล็ก
อันนี้จะเป็นชามเล็ก
ชามเล็ก15 บาท
15 บาทนะครับ
เป็นเลือด
อันนี้เลือดจะเป็นเลือ
น้ำตกเลือดหมู
ดน้ำตกเลือดหมูนะครับ นี่สูตรตอนไปซื้อสูตรอะไรต้องไปเรียนทำก่อนไหม
ต้องไปเรียนใช่ครับ
นานไหมครับนานไหม
ก็วันสองวันครับเขามา
วันสองวัน
train ให้ที่ร้านด้วย
เรียนให้แบบไม่มีกัก
ใช่ครับ train อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเลย
ช่วยขายอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วตอนเปิดแรกๆมีส่งคนมาช่วยดูไหม
ใช่ช่วยขายอาทิตย์หนึ่ง
ช่วยขายด้วยช่วยแนะนำด้วยแต่ตอนนี้คล่องแล้วนี่
อ๋อ
<laughs> คล่องเลยนะ
ก็จับตะกร้อได้ประมาณหกอัน
อ๋อมาถึงอันนี้นะ
ใช่
ต่อยา6 อัน เดียว ร้อย นี่มาดูอีกหนึ่งมุมนะครับ นี่กำลังทำนี่อันนี้เตรียมอะไรอยู่ครับเตรียมอะไรอยู่ครับ
กากเจียวจ้ะ
กากเจียวนะครับอันนี้กากเจียวทำเอง
จ้ะทำเอง
นะครับทราบว่าคุณยายทำขนมถ้วยด้วย
จ้ะทำขนมถ้วยด้วย
สูตรโบราณด้วย
โบราณ
สูตรโบราณขายอันนี้ทำเยอะไหมครับแต่ละวัน
10 โล8 โลบ้างแล้วแต่เป็นบางวัน
หมายถึง กากหมูใช่ไหม
จ้ะกากหมู
อันนี้ ถ้วยเท่าไหร่
ถ้วยละ20 บาทจ้ะ
20 บาทก็โอเคนะ ดูรสชาติ นะครับ
กินได้เลยจ้ะ
นี่ทำเองกับมือ นะครับมีในร้านด้วยครับหลังจากที่เราได้ชมวิธีการปรุงอะไรต่างๆภายในร้านบรรยากาศต่างๆแล้วนะครับช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวเรามาถามออฟนิดนึงร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอีกทีฝากร้านนิดนึงแล้วกัน
อ๋อผมอ๊อฟพิทักษ์พงษ์กุลสุวรรณนะครับขอฝากร้านอยู่ตรงข้าม แม็กแบลูถนนปัญญาครับผม
ครับผมก็เข้ามายังไงบ้างเข้ามา
เข้ามามันได้มาหลายทางมาทางแฟชั่นก็ได้แล้วก็ทาง
ครับ
ไอ้พระยาสุเรนก็ได้
เข้ามาก็เจอแม็กเวลูแล้วมีซอยเล็กๆซึ่งจะเห็นจะมีร้านอยู่เยอะเข้ามาก็จะมีป้ายอยู่ข้างหน้าร้าน
ซอยเล็กๆ มีที่จอดรถสะดวกสบาย
เปิดกี่โมงกี่โมง
เปิด9 โมงถึง17ไป5 โมงเย็น
5 โมงเย็นครับทุกวันไหม
ใช่ ปิดเฉพาะวันจันทร์
ปิดเฉพาะวันจันทร์นะครับแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งใครต้องการสั่งอะไรยังไงไปกินที่บ้าน
ได้
มีบริการ
มีบริการ
ต้องโทรตามของที่ไปส่งนะพวกเคอรี่พวกอะไรต่าง
ใช่ ใช่พวกไลน์แมนพวกอะไร
LINE MAN ต่างๆนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวนี้ให้ดูเมนูอีกครั้งหนึ่งนะครับราคา15 บาทเท่านั้นเองนะครับเบื้องต้นนะครับก็มีหลายคุ้มเหมือนที่บอก
ครับ ได้
ชื่อร้านอะไรอีกทีโปรโมทร้านนิดนึงชื่อร้าน
ครับก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกสาขาปัญญาอินทรา
นะครับก็มาได้ทุกวันนะครับโอเค
ครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลและก็การมาเยี่ยมชมร้านวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ